Hey, the the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How, how come all this conversation, me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอบี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย ไปเจอคอนเทนต์นะคะใน TikTok มา ซึ่งตอนนี้เขากำลังฮิตมากนะ เขาทำเป็นพลาสติกนะคะ เราก็ตัดออกมาเป็นโฮโลแกรมแบบสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยสี่แฉก แล้วก็พอเราวางบน iPad หรือวางบน iPhone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นภาพโฮโลแกรมขึ้นมาตรงกลาง เออประมาณนี้ประมาณนี้ คือตอนนี้มีหูอื้อมากนะคะ ถ้าตอนนี้มีพูดแล้วแบบมึนๆงงๆยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้วันนี้ก่อนดีกว่า วันนี้เนี่ยที่มี่จะมาทำจะเป็นรูปแบบอันนี้นะคะ เป็นแผ่นเขาเรียกว่าอะไรปกใสป้าพลาสติกเนี่ยมันก็จะเป็นปกใสแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีวิธีง่ายกว่านั้นนะ แต่ว่าก็จะไปอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ นี่ก็คือแบบไม่ได้แกะเลยนะ แกะพร้อมๆกันว่า โอ้มันหนาเหมือนกันนะเนี่ย มันบางมากทุกคนนี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้แผ่นเดียวนะทุกคน เราใช้แค่แผ่นเดียวนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็จะเป็นพวกใบบรรทัดนะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ มี่ขออนุญาตใช้เป็นแบบตลับเมตรแบบนี้นะ ไม่มีใบบรรทัดนะคะ แล้วก็เป็นปากกา marker คัตเตอร์ หรือว่ากรรไกรนะ มี่เอามาเผื่อทั้งสองอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปตัวอย่างที่มี่ได้ reference มานะ มี่ก็จะใส่ไว้ใต้ description ให้นะคะ โอเค เริ่ม ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้านะคะ แต่ว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
แผ่นใสที่เห็นนี้คือเราเอาแผ่น ใสที่ติดมากับฟิล์มกระจกนะคะ
ก็คือมี่ทำตามคลิปประมาณนี้นะคะ ความกว้างข้างบนเนี่ยจะเป็นแปดนะคะ แล้วก็ความยาวตรงนี้จะเป็นเจ็ด ตรงปลายก็จะเป็นสองเซนนะ ทุกคนเราจะทำอย่างนี้สี่อัน แล้วก็มาประกอบกันนะคะ ถ้าใครอยากทำก็อาจจะ search คำว่าโฮโลแกรมก็ได้นะ ขออนุญาตใช้เป็นตลับเมตรนะทุกคนแปดเซนข้างบนนะคะ มี่ไม่ได้ทำงาน craft อย่างนี้มานานมากแล้วอะ Oh my god สองเซนคือยังไงอะมันก็จะเป็นเท่าไหร่วะสองสองเซนของแปด <laughs> โคตรงงอะอ่า เป็นนะว่าสี่กับห้าตรงนี้ เอาจริงๆเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะเอาประมาณนี้กัน เอาประมาณนี้แล้วก็ไปเทียบวัดตัดกันให้ครบสี่อันนะคะทุกคนเราใช้กรรไกรแล้วกัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคน จะ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ให้ครบชิ้นที่สองนะคะ เราไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่านะ แต่ก็โอเคอะมันก็เบี้ยวๆอะไรก็ไม่รู้นะคะถ้าติดได้ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนไม่ต้องซีเรียสเราไม่ได้ทำงานส่งอาจารย์นะคะ ทำงาน <laughs> เละจัง เราเข้าใจแล้วว่าเขาหัวเราะเรื่องอะไร เราก็จะใช้เป็นสกอตเทปใส่ นี่คือสี่ชิ้นที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันให้มันเป็นรูปทรงกรวยนะ แต่มี่ไม่รู้ว่าสัดส่วนนี้มันจะเป็นใน iPhone หรือว่าเป็นใน iPad นะคะ เดี๋ยวจะลอง หัวร้อนแล้วนะ ขี้เหร่มากที่เราทำอ่ะเราเป็นคนทำงานคราฟแล้วบ้งอ่ะคนเห็นแล้วอาจจะหงุดหงิดแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เออแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะชิ้นสุดท้ายแล้วใจเย็นๆทุกคน โอ้เสร็จแล้วทุกคนหน้าตามันเป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันเพราะว่านี้เป็น iPhone เราก็ search คำนี้นะคะใน YouTube นะคะมันคือคำว่าโฮโลแกรมนั่นเองแล้วมันก็จะมีคลิปแบบนี้ขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดไฟดูเราจะลองเปิดแสงหน้าจอให้สุดนะคะ เฮ้ยก็มีอยู่นะเฮ้ยแต่ว่ามันต้องมองมุมไหนอะเออเนี่ยตั้งเลยตั้งได้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ ว้าวเฮ้ยแต่แบบในสายตาจริงๆคือมันสวยมากทุกคนสวยจริงๆนี่อะไรอ่ะหัวใจ สวยดีนะของจริงคือสวยเลย นก เออมันขึ้นมาได้ยังไงเนาะมันสวยเนาะมุมนี้ก็จะเห็น นี่เป็นอะไรอ่ะอ่านี่เป็นปลาน่าจะเห็นรอยสติกเกอร์ของเรานิดนึงนะเว้ยนี่สวยแมงกะพรุน ว้าวนี่สวยอ่ะ ว้าวเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละแค่นี้แหละที่เราต้องการวันนี้นะคะมันน่ารักมากๆเป็นงานคราฟที่แบบเราไม่ได้ทำมานานนะแต่เราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวจะสั้นแค่ไหนเนี่ยแมงกะพรุนถ้ามืดๆคือสวยมาก ว้าว เฮ้ยไฟไหม้ เฮ้ยไฟไหม้ข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ามองจากมุมบน ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการหัดทำงานคราฟตามฉบับเอมี่นะคะก็คือไปทำตามเขามาอีกทีนึงเนาะเห็นเขาฮิตมากๆก็คือมันสวยแล้วมันก็ work มากๆนะคะสำหรับแบบทำเล่นๆกับเพื่อนหรือว่าเอาไปสอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่ารักมากๆมี่รู้แล้วที่มันตั้งไม่ค่อยได้อะค่ะของมี่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันบรรจบลงพื้นแบบเกือบไม่หมดมันตั้งได้นะทุกคนแต่เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะซึ่งมี่ก็เพิ่งบรรลุว่าเออมันมีด้วยนะมันมีคนทำคลิป TikTok นะคะคือคลิปนี้นั่นเอง แน่นอนค่ะเขาใช้ฝาแก้ว ฝาแก้วพลาสติกอะทุกคนแต่ว่าเออมันได้เหมือนกันแล้วดูเป็นทรงที่แบบเข้าท่ากว่าด้วยนะคะกับการทำอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอันเนี้ยเราก็จะไม่ได้มีแบบกิจกรรมอะไรมาทำให้มันสร้างสรรค์นะก็คือซื้อกาแฟมาแล้วก็มาวางเลยก็ได้นะถ้าใครอยากลองนะคะแต่ว่ามี่ยังไม่เคยลองแบบฝาแก้วนะมี่ก็มาทำอย่างนี้พร้อมกับทุกคนเลยนั่นแหละทุกคนมี่ก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะคะเพื่อแบบ participate กับทุกคนนะแล้วก็อยากได้คลิปแบบไหนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มี่ด้วยนะเอาไว้มี่มาทำคลิปใหม่นะคะแล้วก็จะแวะมาบ่อยๆนะบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ทุกคนเราได้ฝาแก้วมาแล้วนะคะ จากการที่เราสั่งน้ำปั่นมาอีกวันนึง เราก็จะมาลองกันว่าไอ้ฝาแก้วแบบนี้มันทำได้ตามในคลิปหรือเปล่านะคะ เราจะใช้คลิปเดิมแล้วก็ทริคเดิมนะ เปิดแสงให้สุดเอาไปที่มืดๆหน่อยละกัน นี่ขึ้นไหมอ่ะ ไม่ขึ้นนะทุกคน มันจะเป็นแบนๆแบบนี้เออหรือมันต้องเป็นฝาอันอื่นนะงั้นใช้วิธีเดิมก็ได้นะ มันไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นอ่าไม่ขึ้น